สวัสดีตอนเช้าวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะเด้อสวัสดี อีพ่ออีแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เหล็กฮานอยทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะกับแนวทางเหล็กฮานอยมัดรวมเด้อค่ะเด้อ โศกหมานกันบ่ท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ ฮานอยเมื่อวานนี้สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกฮานอยรอบ วี ไอ พี ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกเด้อค่ะเด้อ ไปฮอดกันบ่ท่านผู้ชม ไปรอบ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้หลังจากที่หลุดไปมือหนึ่งนะคะเนาะ เมื่อวานนี้เข้าไป รอบ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อสิบห้าคู่วินเนาะค่ะเนาะเด่นห้าและหกวิ่งห้ารูดห้า หกกับห้ากอดข้อกันมาท่านผู้ชมหกกับห้ากอดคอกันมา เจาะวิ่งรูดนะคะเนาะเจาะวิ่งรูดเข่าท่านผู้ชม ห้าหกกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ รุ่นจนเหี่ยวสิแตกวสันท่านผู้ชมแฟนคลับ พี พี เอฟ ซี ทางกลุ่มไลน์นะคะเนาะทางกลุ่มไลน์ รุ่นจน เหี่ยวสิแตกวสันเด้เอ้า แต่กะมานะคะเนาะแต่กะสมหวัง รอบ วี ไอ พี รุ่นกันวสันเมื่อวานนี้ รุ่นแบบเสียวๆสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกนะคะ หลายท่านเพิ่นก็ได้สามตัวนะคะเนาะสามตัวแตก ห้าหกแปด เพิ่นคูณหกกลับเด้อค่ะเด้อ คูณหกกลับเพิ่นได้สามตัวตรง ท่านผู้ชมอาจจะบ่ต้องโตดไว้นะคะเนาะคูณหกกลับไว้เลยจะได้ตรงๆนะคะ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้มีหม่องแทงแนวทางเลขฮานอยนะคะเนาะ ตรงนี้มีครบทุกหวยเด้อค่ะเด้อไทยลาวฮานอยหุ้นต่างๆครบจบที่เดียว ทักไลน์มาหาแอดมินเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดยังไม่มีที่แทงเนาะค่ะเนาะทักไลน์หาแอดมินนะคะ ท่านใดที่ซื้อหวยนะคะเนาะซื้อหวย เว็บตรง ทักไลน์หาแอดมินเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เว็บดีๆนะคะเนาะเว็บดีๆแทงหวยสองตัวบาทละเก้าสิบห้า สามตัว เก้าร้อย เก้าสิบห้าท่านผู้ชมเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอาสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านนะคะเนาะ เบิ่งเลขเด่นกันเลยนะคะเนาะจะเดินต่อไหม เอามื้อนี้มีเล่าวว่าท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เล่าวกระปัง มื้อนี้วันพุธเล่าออกปกติบ่ท่านผู้ชม ถ้าออกปกติเดี๋ยวแอดมินหน่อยลงให้เด้อค่ะเด้อ หลังจากคลิปฮานอยนะคะเนาะคลิปฮานอยแล้วก็จะมีคลิปเลขดับรัฐบาลไทยนำเด้อท่านผู้ชม อีแม่ เอฟ ซี เพิ่นขอมาท่านผู้ชมเพิ่นอยากจะได้แนวทางเลขดับของแอดมินดับล่างเมืองหัน ดับอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าดับบนบ่อยู่แอดมินว่าสิบ่ว่างล่ะท่านผู้ชม แต่ว่า อีแม่ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดมินหน่อยลงให้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลขดับบนดับล่างเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางฮานอยมัดรวมกันเด้อค่ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขเด่นจับวินนะคะ ลุ้นรับชมกันต่อนะคะเนาะสองสามหนึ่ง เลขเด่นจับวินนะคะสองสามหนึ่ง หก เจ็ด แปดนะคะเลขเด่นจับวินนะคะ ท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยนะคะเด้อเลขเด่นจับวิน ชุดเต็มก็จะได้สิบห้าคู่นะคะเด่นสองและสาม ให้ฟรีทุกช่องทางเด้อค่ะเด้อ ให้ฟรีทุกช่องทางบ่มีกักเด้อท่านผู้ชมในกลุ่มไลน์ที่แอดมินเคยเปิดไว้แอดมินก็ให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้แอดมินบ่ได้รับเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ แอดมินไม่ได้รับเข้ากลุ่มนะคะถึงจะเข้าไปก็ได้แนวทางตัวเลขเดียวกันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหากท่านใดที่อยากจะเข้าไป เข้าได้นะคะเนาะเข้าได้ แอดมินจะวางลิงก์ ในกลุ่มเด้อค่ะเด้อท่านใดที่สนใจอยากจะ ซื้อหวยแนวทางซื้อเลขเด้อค่ะเด้อเข้าไปในกลุ่มได้ท่านผู้ชมแอดมินวาง ลิงก์ในกลุ่มนะคะเนาะอยากจะได้ลิงก์ ซื้อหวยก็เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อเบอร์ไลน์แอดมินท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม กลุ่มตั้งไว้นานแล้ว เอาหากท่านใดที่จะเข้าไปก็ เข้าได้แต่ว่ากลุ่มไลน์เสียงดังเด้อค่ะเด้อท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ ทักขอแอดมินส่วนตัวก็ได้ หากท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่ม ไปอยู่กับพี่น้องหลายคนก็เข้าได้นะคะเนาะตอนนี้กลุ่ม มีอยู่สองร้อยกว่าท่านเด้อค่ะเด้อมีอยู่สองร้อยกว่าท่านกะ บ่ได้รับไผเข้าเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่ว่าเสียงดังออกมาได้เลยเด้อค่ะเด้อออกมาได้เลย บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะเนาะไม่ได้ว่าอะไรท่านใดอยากจะออกก็ออกได้ท่านใดอยากจะเข้าก็เข้าได้ เด่นสองและสามวิ่งสองรูดสองเด้อค่ะเด้อสิบห้าคู่วินนะคะสองสาม สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปดขาดตัวหนึ่งได้ท่านผู้ชม ขาดตัวใดท่านผู้ชม ขาดตัวหนึ่ง สองสามสองหนึ่งสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหนึ่งสามเจ็ด สามแปดสามหกท่านผู้ชม ขาดไปสามหก ตัวเลขตัวใหญ่บ่มีหม่องเขียนชื่อเลยท่านผู้ชม เด่นสองและสามวิ่งสองรูดสอง หกคู่เด่นเน้นเจาะ ท่านผู้ชมอย่าถิ่มเลขเด่นวิ่งลูดเด้อค่ะเด้อ หากจะวิ่งจะลูดก็คือสองกับสามวิ่งสองรูดสองถ้าไม่กอดคอกันมาก็มาหนึ่งตัวเด้อค่ะเด้อ เน้นย้ำเหมือนเดิม เน้นสิบห้าคู่วินบนล่างไปกลับด้วยไม่ขาดทุนนะคะ รวมสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ ถ้าแนวทางตัวเลขมา รอบใดรอบหนึ่งก็คือมาก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ พิเศษปกติหรือ วี ไอ พี ท่านผู้ชมถ้าแนวทางตัวเลขมาพิเศษแล้ว หยุดเด้อค่ะเด้อหยุดนะคะ หากท่านใดที่จะไปต่อนะคะเนาะดู ทุนในกระเป๋าของท่านด้วย ถ้ารอบแรกแนวทางตัวเลขในตารางบ่มา ทบทุนไปรอบที่สองเด้อค่ะเด้ออย่าลืมทบทุนไปรอบที่สองด้วยเอาทุนรอบแรกขึ้นนำเด้อท่านผู้ชมถ้าไม่ทบทุนไปจะขาดทุนนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะสองสามสองหก สองแปด สามเจ็ดสามแปดและสามหกนะคะ เอาอีพออีแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่ทุนหลายชุดสามตัวลงไว้นำซุมือเด้อค่ะเด้อลงไว้ด้วยทุกวัน ก็จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะแอดมินก็บ่รู้คือกันว่า แนวทางตัวเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ลงไว้ด้วยก็จะได้ไม่พลาด ถ้าเลขในตารางมาก จังใดก็ได้แน่นอนท่านผู้ชม หนึ่งคู่มีให้เห็นแน่นอนเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัว ถ้าเลขในตารางมาท่านผู้ชม ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ ยี่สิบคู่นี่เด้อท่านผู้ชม ยี่สิบคู่ คูณหกนะคะเนาะยี่สิบคู่คูณหกท่านผู้ชมอยากได้ตรงๆไม่ต้องโต๊ดนะคะคูณหกกลับเอาตรงๆยี่สิบคู่เนี่ย คูณหกก็ รอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อค่ะเด้อรอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีอยู่สามรอบนะคะเนาะถ้าถือรอบใดรอบหนึ่งท่านผู้ชม ยังไงก็ได้กำไร ชุดสามตัวนี่บ่ต้องทบทุนเด้อค่ะเด้อถ้าถูกสามตัวตรงๆยังไงก็ได้กำไรนะคะ ต่อมาท่านใดจะสั่งยาสีฟันกาแฟนะคะเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินมียาสีฟันสมุนไพรเด้อค่ะเด้อมาสั่งยาสีฟันกับแอดมินไปใส่ท่านผู้ชมยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะเนาะ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะเด้อจะมีโมโน สกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นท่านผู้ชม ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ขาวชะงมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอว ปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดเด้อค่ะเด้อ กาแฟกับแอดมินเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อทานได้ทั้งชายและหญิงนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทสองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาทยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทแอดมินหนูน้อยส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ สั่งสองชิ้นขึ้นไปแอดมินส่งฟรีทั่วประเทศไทยแบบโอนนะคะท่านใดที่สนใจ อยากจะลองใส่ลองทานเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ โทรสั่งได้เลยนะคะเนาะหรือว่าจะทักไลน์นะคะสั่งทางไลน์ก็ได้ ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพอกันไหมคลิปหน้า สวัสดีค่ะ